อัปเดตราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 18 กันยายน 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวมาฝากพี่ๆ น้องๆ กันนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ 18 กันยายน 6 ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตัน ถึง 16,600 บาทต่อตัน ถัดมาเรามาดูที่ราคาข้าวเปลือกเจ้า ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตัน ถึง 12,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ 13,400 บาทต่อตัน ถึง 14,000 บาทต่อตันค่ะ เรามาเช็คในส่วนของข้าวเปลือกชนิดสุดท้าย ได้แก่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว ราคาอยู่ที่ 14,800 บาทต่อตัน ถึง 15,800 บาทต่อตัน โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ ราคาจังหวัดของท่าน ท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ